ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินซิ่งสลิงทองคำครับ คือเก่าพี่น้องมื่อนี้รถไถตีลมครับซอยพีซอยน้องคือเก่าครับผม อยู่บ้านเกิดเมืองน้องครับบ้านเจ้าของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ตำบลไผ่ของเฮานี่แหละ ฝากน้ำพีน้ำนองคือเก่าครับ ติดลมตกสาตกคล้อง ช่างอุ้ยช่วยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ปรึกษาหารือเลยครับผมบ่จ้างบ่เป็นหยังครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ติดบ่หลายดอก
ไม่ยังแม่
โอ้ยมาเป็นคนครับ
ได้ดูดครับ
พูดอันหนึ่งอยู่ดอน
เอาครับสองกอนเลยนะ
ของไผ่ของโต้นะ
ตาสมชายเผาอยู่
ของไผ่ของเสีย
ของผู้ใดบ่ฮู้
ของบักเมง
เออตาสมชายเผาอยู่นั่น
เออรถเอามาจากบ้านทับ
แม่นจำคือกันจังซี่
มาจากบ้านพอเทาแก
คิดดีๆละ
ยังหน้าหลอกไม่สองของแกเลยตัว
แม่น
หน้าแกหลอกไม่หน้าตัว
ตาสมชายเผาอยู่นั่น
ทำได้เปล่า
กันยาวอยู่นั่น
รถมาจากบ้านพอเทาแก
มันทับดิ
เออบัตรบัตรแค้นวะเนี่ยบัตรพอเทา
วัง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 เศร้าพญาดิษ
โอ้ท่านนั่นบ่
พี่ยังเอาแบบ
วังเศร้ากับพญาดิษ เราเอาขอนไม้นูนขึ้นหน้าตะพันหมอ
อยู่ใส่
เอา
อยู่ประมาณสามชั่วโมงนี่แหละ
กำลังอันตรายช่วงนี้
บัดนี้มาเจอนั่นตาสมชายหนีลงร้อนเผาไม่จะได้อีก
แกรักหาโซ่อยู่แก
ต้องเจอเออต้องมีสมุนก่อน ช่วยได้
เอาหมดเอาหมดต่อ เอาหมดเอาหมดต่อต่อหมดเลยต่อหมด
พอเนาะ
อ่า
เหรอ
ไม่ต้องของเกียร์ไม่ต้องเกียร์ติดเครื่องอยู่ แต่มันพวงมาลัยไปนอน
เขาเกียร์เลยดิ ดูเนี้ยครับ
กินดูดนี่
ตัดไหน
แล้ว
จัดการ
ว่า
มึงจะพาไปเลยกูไถแล้วก็ยังค่อยไปเนี่ย เว้ยไอ้กูไถแล้วยังค่อยไปเด้อนี่เด้อหน่อยนี่
โอ้ยพยายามจะกล่องมันเสียบัตร
อย่าปาดลง
เอออย่าไป
เอาผ่านหลังคุณที่สุดเลยไอ้ยังเอาผ่านหลังผ่านหลัง
ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม
เล็กแน่นอนเลย
นี่ครับติดหน่อยๆก็ใส่บริการครับผม คุ้มค่าครับ เพราะว่าบ่เสี่ยงกับ ความเสียหายของรถครับผม เดี๋ยวผมเอารถผมออกก็ได้รอกันเดี๋ยวเอารถผมออกก็ได้ นี่ครับ โบแพงยังที่คิดครับผมลองปรึกษาหารือกันครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด สร้างอุ้ยซอยได้ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว รถไถเฮากับไถหน้าได้ต่อครับ บ่มีหยังเสียหายเกิดขึ้นครับ ขอดีของการใส่ทีมงานสร้างอุ้ย นี่ครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ